การทดลองพระเจ้าคือพฤติกรรมแบบไหน แล้วเราควรจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมนี้ได้อย่างไร เราคงเคยได้ยินว่าโอ้อย่าทดลองพระเจ้า เหมือนในมัทธิวบทที่ 4 มารซาตานก็มาทดลองพระเยซูพระคัมภีร์บอกมารซาตานมาทดลองพระเยซู แล้วพระเยซูบอกอย่าทดลองพระเจ้าของท่านนะแล้วการทดลองพระเจ้าเนี่ยมันคือพฤติกรรมแบบไหนที่เรียกว่าทดลองพระเจ้า ทดลองพระเจ้าหมายถึงว่าถ้าพระเจ้าเก่งจริง พระเจ้าก็ทำสิ่งนี้สิ สามารถอธิบายได้ง่าย ๆ ด้วยตัวอย่างนะครับ ก็คือว่าการที่เราขับรถจากบ้านไปโรงพยาบาล เราก็ขับชำนาญนะแต่เนื่องจากเรามีความเชื่อในพระเจ้ามาก เราก็เลยสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลับตาไม่ต้องห่วง ถ้าเรามีความเชื่อจะปลอดภัยเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์แบบหลับตาไปเลยเราเชื่อว่าพระเจ้าจะนำเราไปถึงโรงพยาบาล ซึ่งพระเจ้าสามารถนำเราแบบหลับตาขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาลได้ทำไมจะไม่ได้ใช่ไหมพระองค์ทรงฤทธิ์ <laughs> แต่ว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยคือทดลองพระเจ้าคือตัวเองเนี่ยไม่สมควรตกเข้าไปในเหตุการณ์ที่อันตราย แต่จงใจนำเข้าไปตกในอันตราย เพื่อว่าพระเจ้าจะได้ดูแลเรา เหมือนมารซาตานบอกว่าพระเยซูท่านเป็นพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้ากระโดดลงไปจากหลังคานี่สิแล้วเดี๋ยวทูตสวรรค์ก็มาจะรองรับท่านเอง ซึ่งถ้าพระเยซูกระโดดไปก็ทูตสวรรค์คงจะมารองรับจริงๆนะแต่พระเยซูบอกไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นเป็นการทดลองพระเจ้าก็คือเอาตัวเองเข้าไปในตกในสถานการณ์อันตราย ทั้งที่ไม่จำเป็นเพื่อหวังว่าพระเจ้าจะได้สำแดงว่าพระองค์เก่งแค่ไหนมาช่วยเรา แปลว่าบังคับให้พระเจ้าสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์โดยเอาตัวเราเข้าไปตกในอันตราย เหมือนเรายืนอยู่ใช่ไหมเราก็ตั้งใจหงายหลัง เพื่อให้มั่นใจว่าเดี๋ยวแม่ที่รักเราจะวิ่งมาอุ้มเราอย่างแน่นอนเนี่ยทดลองแม่ว่าจะอุ้มหรือไม่อุ้มอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง ดังนั้นพฤติกรรมที่ทดลองพระเจ้าคือว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในอันตราย ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลยเราอ้างว่าเดี๋ยวพระเจ้าก็จะช่วยเราไม่ควรทำอย่างนั้น แต่ในทางตรงกันข้ามสมมุติปรากฏว่าเราเป็นโรคตาฟางคนขาดวิตามินเอเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นจะฝ้าฟางเลย แต่ทีนี้ลูกเราไม่สบาย เราต้องพาลูกไปโรงพยาบาล โอ้ข้าแต่พระเจ้ายังไงต้องพาไปโรงพยาบาล แต่ว่าตามันมองแทบจะมองไม่เห็นเลย เกือบจะบอดมองเห็นนิดเดียว ขอพระเจ้าเมตตาคุ้มครองให้ปลอดภัยด้วยเถิดแล้วก็ขี่อย่างดีที่สุดอย่างระมัดระวังที่สุด แต่ก็มองไม่ค่อยเห็นเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยอันนี้ไม่ได้ทดลองพระเจ้า อันนี้พึ่งพาพระเจ้า คือเขาไม่ได้จงใจแกล้งให้ตัวเองอยู่ในตกในอันตรายไงแต่มันจำเป็นจริงๆ ดังนั้นวันนี้หากเหตุการณ์ต่างๆ เรามันจำเป็นจริงๆที่มันต้องตกในอันตรายไม่ต้องกลัวพระเจ้าจะปกป้องเรา แต่ว่าถ้าแกว่งเท้าหาเสี้ยนเองจงใจเดินไปหาอันตราย อันนี้กำลังทดลองพระเจ้านะครับบางครั้งพระองค์ก็ปกป้องบางครั้งก็พระองค์ก็จะสอน <laughs> ดีละปล่อยให้เรียนรู้ว่าไม่ควรทดลองพระเจ้า ก็หวังอย่างเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่ทดลองพระเจ้านะครับ